Please don't see Just a boy got a mean in Please see me Break it out for someone I can see.
Take my
Yeah, have better of you and tomorrow. There's something I done I will understand. I may will อะไรนะ
จัดวันสุดท้ายเอาถึงไหนแล้วมึงอะ
นี่ฮัลโหล
ฮัลโหล โซเลกิเก ร้องไงวะเพลงเนี้ย
ท่อนฮุกเลย
ร้องอยู่ไหนอะ
ฮะ God tell ใช่ปะวะ
ใช่เหรอวะ
แมปผมก็ร้องได้นะแมปอะ
โอ้ยมึงร้องได้ทุกเพลงเลย